โอเคทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางพาทัวร์อีกแล้วนะทุกคน นี่เราจะไปบึงบัวนะ เดี๋ยวผมก็อยู่เส้นทางเข้าหัวหินแล้วก็ มึงออกจากทางหัวหินอ่ะทุกคน เดินทางจากหัวหินมานะบึงบัวมันอยู่ตรงแถวไร่ไม้สามยอดอะไรแบบนี้ทุกคน ก็เป็นจุดที่เที่ยวน่าเที่ยวอยู่เพราะว่าเป็นแบบว่าบึงบัวก็สามารถไปถ่ายรูปอะไรได้นะทุกคน ชมวิวติดเขาอะไรแบบนี้เลยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของประจวบเหมือนกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นที่อยู่นะปราณบุรีแล้วก็พวกค่ายธนรัตน์อยู่ตรงนี้นะ แต่ใครเป็นทหารอะไรก็ พวกทหารเกณฑ์อะไรแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่แถวค่ายธนรัตน์แถวนี้ นี่ก็จะเป็นแยกปราณบุรีนะทุกคนก็คือแบบเป็น แยกใหญ่เลยนะของปราณแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นไปทางปากน้ำเขากะโหลกติดชายทะเล แต่ถ้าเกิดวิ่งตรงไปก็กุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์อะไรก็วิ่งทางนี้นะทุกคน เนี่ยไฟเขียวนี่ว่ะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งตรงไปนะเพราะว่าสามร้อยยอดเราก็จะไปทางนี้ มันเป็นเส้นตรงยาวเลยนะเส้นเนี้ย ประมาณ10 กิโลแล้วก็ ใกล้ถึงสามร้อยยอดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเข้าไป อีกหน่อยนึงนะทุกคนก็คือ จากถนนใหญ่ก็เข้าไปอีกไม่กี่โลมันก็จะเป็นบึงบัวแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน ผ่านมาก็ไม่ไกลอะประมาณ13 โลอะ13 โลนะทุกคน ไอ้บึงถึงสามร้อยยอดแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปบึงบัวปตท. ปตท.300 ยอด แต่แล้วซอยนี้ก็คือไปบึงบัว นี่ก็จะไปเลี้ยวบึงบัวนะครับทุกคน
ต้องเปิด
เราก็วิ่งเส้นนี้นะทุกคนก็คือวิ่งตามทางนี้ไปเลยมันจะเป็นเส้นสุดที่บึงบัวเลยนะ เพราะว่าเข้าประมาณ เข้าไปอีกประมาณ8 โลนะทุกคนจากตรงเนี้ยนะ เข้าไปประมาณ8 โล ก็ จะติดชายเข้าทางนู้นเลยวิ่งตามทางไปเลยทุกคน ขับไปเรื่อยๆนะครับ อ้อมสะพานนะ วิ่งขึ้นสะพาน มีสองเลนด้วยว่ะ สองเลนสองเลน ไปใช่ไหม ดูทุกคนดูวิวดิ วิวจากบนสะพานก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย วิวจากบนสะพานก็สวยอ่ะ ลงเจ บึงบัว ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็บึงบัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบมีเสียค่าเข้านะครับก็ถ้าเกิดเป็นคนไทยอะผู้ใหญ่ประมาณ40แล้วก็เด็กประมาณ20นะทุกคน นี่นะครับอันนี้ก็สามารถแบบถ่ายชมวิวได้อะไรได้นะก็จะเป็นแบบ บึงบัว300ยอดนะ แบบนั่งถ่ายชมวิวได้นะทุกคน นี่ แล้วก็มีแบบว่าให้แบบ นั่งเรือไปข้ามฟากนะทุกคนก็คือตรงนี้ ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะทุกคนก็แบบว่าสามารถเข้าได้ตอนนี้น่าจะเปิดประมาณเดือนหน้าทุกคน ก็จะเป็นเดือนกรกฎาอะไรแบบนี้อาจจะเปิดเดือนหน้าแล้วก็มีสะพานแบบเดิน ไปอย่างนู้นก็มีแบบว่า มีศาลาพักนะมันเป็นจุดชมวิวแบบหลายๆจุดนะทุกคน นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นผังที่แบบว่าอาคารอะไรแบบนี้ สามารถเดินแบบชมวิวได้หลายๆจุดนะ เขาเพิ่งสร้างใหม่นะทุกคน จุดพักก็จะเป็นเหมือนเห็ดอะไรนะ จุดพัก สะพานไม้เหมาะจัดเลยนะ แบบวิวสวยมากเลยนะ ด้านหลังผมก็จะเป็นแบบว่าเห็นแบบบัวนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะเป็นแบบเห็นเขา ถ่ายเขาอะไรแบบนี้ ก็ถ้าเกิดมาช่วงเย็นๆมันก็จะดีนะครับแบบถ่ายรูปอะไรเนี้ยเพราะว่าแสงกำลังดีนะ แบบถ้าเกิดแบบช่วงกลางวันอะไรแบบเนี้ย ช่วงแบบเช้ามาก็สวยนะแต่ถ้าเกิดแบบช่วงแบบ เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเนี้ยก็คือแดดร้อนมาก ก็จะไม่สวยนะครับกับการมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ นี่ขอถ้าเกิดเดินมาเนี่ย จุดพักก็คือศาลานู้นนะครับก็แบบว่าพักชมวิวได้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะมีศาลาจุดนู้นแล้วก็จะเป็นหอดูบัวก็คือขึ้นไปดูตรงนู้นได้นะครับแล้วก็จุดพักอีกประมาณ 2-3 จุดนะทุกคนแล้วก็ไปสิ้นสุดตรงนู้น ก็คือเป็นหอดูบัวเหมือนกันก็คือสิ้นสุดจากตรงนั้นนะครับ ที่สามารถเดินได้ทั่วนะทุกคนเนี่ย จากที่ผมยืนนะมันก็ ตอนนี้มันยังเปิดไม่เต็มที่นะทุกคนก็คือถ้าอีกเดือนหนึ่งอะประมาณต้นเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมทุกคนก็สามารถเปิดสามารถเดินแบบว่า สะพานเดินอ้อมได้หมดเลยนะตอนนี้ก็ เดินได้แค่สะพานไม้เก่านะนี่ก็จะแบบเดินได้สะพานไม้แบบเนี้ย มันก็เดินได้สุดอ่ะ ก็คือสุดแค่ที่เขาสร้างใหม่ก็คือตรงนู้น แต่ที่เหลือก็เดินไม่ได้ละตรงนี้เขาให้ได้แค่เดินแค่ตรงนี้คุณ นะทุกคนตอนนี้ โอเคทุกคนก็การมาชมวิวของบึงบัวนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคนก็วิวสวยนะแนะนำให้มาเที่ยวได้เยอะๆนะครับอยู่ที่สามร้อยยอดก็ประจวบคีรีขันธ์นะ ก็วิวสวยๆมาถ่ายรูปบึงบัวได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ